โออิตะคือเมืองเล็กๆบนเกาะคิวชู มีอาณาเขตติดกับเมืองฟุกุโอกะและคุมาโมโตะ เมืองโออิตะแห่งนี้มีประชากรอาศัยประมาณ 1.1 ล้านคน และมีการดำเนินชีวิตเป็นไปในรูปแบบที่เรียบง่าย สมถะไม่วุ่นวาย ด้านการปกครองเป็นไปในแบบการปกครองท้องถิ่น เมืองแห่งนี้เต็มไปด้วยสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมาย อีกทั้งยังเป็นเมืองที่สะดวกต่อการเดินทางไปยังเมืองอื่นๆ โออิตะขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งเมืองของบ่อน้ำร้อนหรือออนเซ็นที่เกิดจากแหล่งธรรมชาติที่ดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่น หากพูดถึงตัวเมืองหลักของโออิตะแล้วเราก็จะมีย่านสำคัญสำคัญไม่กี่ย่าน โดยส่วนมากจะประกอบไปด้วยบ้านเรือนพักอาศัย และร้านค้าร้านอาหาร แต่ที่โดดเด่นเห็นจะเป็นบริเวณโดยรอบสถานีรถไฟโออิตะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองเลยก็ว่าได้
ก็เป็นเมืองที่เงียบๆอะไรเงี้ย ส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบเพราะนิวเคยแบบเคยเล่นที่ไทยเคยอยู่เชียงรายมันก็เงียบๆอย่างเงี้ย ก็ถือว่า ก็สบายใจด้วยอยู่เมืองเงียบๆแล้วก็คนน่ารักด้วยที่นี่ทุกคนน่ารักเจอ ไปที่ไหนก็มีแต่คนทักอย่างมาเนี่ยสถานีอย่างเงี้ย คนเจอก็ทักตลอดอยู่ที่เนี่ยถือว่าสบายถ้าเราอยากช้อปปิ้งเงี้ยเราก็ไปช่วงวันหยุดอย่างเมืองใกล้ๆฟุกุโอกะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปช่วงวันหยุดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ที่ประจำผมว่าที่นี่มันก็โอเคสำหรับผมแล้ว จริงๆผมก็ไปเบปปุมาบ้างไปกินอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ย วันหยุดเราได้มาเดิน ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยสถานีแล้วก็ ห้าง ใกล้ๆสนามก็มีห้างใหญ่ที่สุดในโออิตะอยู่ที่หนึ่งเหมือนกันเขาบอกว่าเมืองเนี้ยเป็น the best ของออนเซ็นเลยออนเซ็นที่อันดับหนึ่ง ของประเทศญี่ปุ่นเลยครับ อยู่ที่เมืองเบปปุจริงๆเมืองนี้ก็มีแต่ถ้า เราไปเบปปุเงี้ยจะเห็นควันของ ออนเซ็นเนี่ยเยอะมากเลยผมก็ถือว่าเดินทางสะดวกนะเราไปอาจจะแวะช้อปปิ้งฟุกุโอกะก่อนแล้วก็เข้ามาเชียร์ผมในโออิตะแล้วก็มาแช่ออนเซ็นในโออิตะผมว่า มันก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนไทยที่จะมาเชียร์ผมแล้วก็ได้มา สัมผัสบรรยากาศในเมืองโออิตะด้วยครับมันจะมี มหาลัยที่ นักเรียนแลกเปลี่ยนของคนไทยชื่อมหาลัย APU ในเมืองเบปปุจะมี นักเรียนไทยมาเยอะผมก็ไปมาแล้วครั้งหนึ่งเจอนักเรียนไทยอะไรอย่างเงี้ย มาเจอมีประมาณ300คนก็ถือว่าเยอะพอสมควรครับจริงๆก็เคยมากินอาหารกับทีมตอนทีมเพื่อนๆพามากินก็มากินย่านนี้บ่อยเหมือนกันครับก็มีทั้งอาหารเอเชียก็มีหรือว่าอาหารอิตาเลียนก็มีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นอย่างเดียวก็ น่าจะครบสำหรับคนที่อยากมาลองกินอร่อยอร่อยอร่อยที่ย่านนี้ ที่นี่คือเมืองเบปปุของจังหวัดโออิตะ เมืองนี้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ
เบปปุเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดโออิตะ อยู่ชายฝั่งทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองฟุกุโอกะ ถือเป็นเมืองที่มีบ่อน้ำร้อนมากที่สุดในญี่ปุ่น เมืองเบปปุขึ้นชื่อในเรื่องบ่อน้ำพุร้อนจากธรรมชาติ จนได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งออนเซ็นของญี่ปุ่น มีแหล่งน้ำแร่จากธรรมชาติกระจายอยู่ทั่วไป เนื่องจากสถานที่ตั้งของเมืองนี้อยู่ใกล้กับภูเขาไฟอาโซะ ในเมืองเบปปุนั้นมีบ่อน้ำพุร้อนที่สามารถเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้ มีด้วยกันถึง 8 บ่อ โดยไฮไลท์จะอยู่ที่บ่อน้ำพุร้อนจิโกกุหรือบ่อนรก และบ่อสีฟ้า นอกจากนั้น ชาวเมืองเบปปุยังใช้ประโยชน์จากบ่อน้ำพุร้อนตามธรรมชาติที่มีมากมายในเมืองนี้ มาประกอบในการทำอาหารด้วยเช่นกัน โดยใช้ไอน้ำจากอุณหภูมิที่สูงของบ่อน้ำพุร้อนเป็นตัวอบอาหารนั่นเอง
ครับก็เมืองเบปปุก็ ทุกคนรู้แล้วมันเป็นเมืองออนเซ็นครับแต่วันนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือบ่อนรกทะเลนรก ทะเลที่นี่จะสีไม่เหมือนจากที่อื่นครับจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนต่างชาติมาเที่ยวเยอะครับข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ก็เป็นข้างหน้า มากเลย ใครที่จะมาที่นี่ที่เบปปุก็ นั่งรถไฟ JR จากสถานีโออิตะเลยครับก็280 เยนครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 12 นาทีไม่เกิน 15 นาทีครับก็ถึงแล้วแต่อย่างผมขับรถมาวันนี้ก็ประมาณ 30 นาทีครับ แป๊บเดียวมันก็ไม่ไกลจากในเมืองมากอะไรเงี้ยแล้วเรามาเราก็ได้ เจอสถานที่ ท่องเที่ยวเยอะมากในเบปปุด้วยครับก็อยากให้ทุกคนลองมามันไม่ได้มายาก ขนาดนั้นครับ นี่ครับทะเลนรก จะเป็นสีฟ้าฟ้า น้ำสีฟ้า เฮ้ยแต่ตรงนี้มาเย็นมากเลยอ่ะคือแบบ คิดว่ามันต้องร้อนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามานี่คือแบบไอเย็นมากสบายมากน้ำสีฟ้าครับสวยมากแล้วก็ มีควันออนเซ็นขึ้นมา เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย แต่เย็นมากจริงๆนะมายืนตรงนี้คือแบบ เย็นมาก ที่น้ำเป็นสีฟ้าอย่างเงี้ยมันก็มีสารโคบอลต์บลูที่ทำให้เกิดเป็นน้ำสีฟ้าครับ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกคือเมืองนี้ก็ส่วนมากคนจะน่ารักมากอะไรเงี้ยเจอเขาจะมาคอยทักทายอะไรเงี้ยหรือเราไปกินอาหารบางทีเราได้ส่วนลดร้านนั้นด้วยครับ ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็ผู้คนแบบน่ารักมากครับเมืองนี้ อาหารจานเด็ดในเมืองโออิตะของผมที่ผมชอบคือร้านนี้นะครับ ตามผมมาอร่อยแน่นอนไม่เหมือนที่อื่นและมีที่นี่ที่เดียว วันนี้คนเยอะมากเลย น่าจะเป็นที่ที่นิยมที่สุด ในเบปปุ นี่ปลาไหล ไปเลย ไปย่างกัน นึ่งควันออนเซ็นครับความร้อนเหมือนเราอุ่นน้ำร้อนอุ่นไมโครเวฟแต่นี่เราเป็นอุ่นควันออนเซ็น ถือว่าเมืองนี้ออนเซ็นดังแล้วก็ เป็นอาหารที่นึ่งจากออนเซ็นก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมือง ตอนนี้หน้าร้อนหมดแล้ว เรียบร้อย ก็อย่างเนื้อเมื่อกี้ก็ใช้เวลา10 นาทีแล้วก็ปลาไหล7 นาทีครับ ใช่ รอเวลา เนื้อ
ไม่ใช่หมาล่า แต่มันเป็นแบบ
อิตาดากิมัสขออนุญาตทานนะครับ ปลาไหลก่อนเลย แจ่ม <laughs> ก็อร่อยครับมันเป็นร้อนๆนึ่งมาร้อนๆกินอร่อยมากปกติผมไม่เคยกินปลาไหลที่มันร้อนมาก <laughs> กินแต่เย็นๆกินที่ตามร้านนี่มากินร้อนๆถือว่า ใหม่แต่ว่าอร่อย
เนื้อนี่เขาเรียกอะไร
เนื้อบุงโกะ เนื้อที่ขึ้นชื่อของโออิตะใช่ไหมพี่ เยี่ยมเลยอ่ะ กินข้าวข้างนอกบ้านช่วงวันหยุดมากขึ้นอะไรก็เราก็พยายามที่จะเก็บให้หมดว่าที่นี่มันมีอะไรแบบน่าสนใจที่ไหนอร่อยอะไรก็อยาก ตามไปกินเรื่อยๆแปลกใจไม่ค่อยทำเองพอเรามากินตังก็เสียไปทำเองทำไม <laughs> ก็มันก็แปลกใหม่ดีมันเป็นอะไรใหม่ๆอาจจะทำแค่ครั้งแรกเพราะมันตื่นเต้นครั้งต่อไปอาจจะให้เขาทำก็ได้ จริงๆก็ มันหยุดก็น่าจะกินเต็มที่อะพี่แต่ช่วงเข้าโปรแกรมซ้อมก็อาจจะคุมบ้างอันไหนแบบมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้ พลังงานเยอะในการซ้อมแล้วก็กินข้าวเยอะเน้นคาร์โบไฮเดรตเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงวันหยุดเราก็ มันก็อีกวันหนึ่งหยุดเราก็อยากกินอะไรที่มันอยากลองอยากกินอะไรก็อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย
เมืองยูฟูอิน เมืองชนบทเล็กๆที่มีทิวทัศน์ที่สวยงาม เป็นเมืองที่มีการออกแบบอย่างคลาสสิก ผสมผสานความเก่าแก่และความทันสมัยเข้าไปด้วยกันอย่างลงตัว อีกทั้งยังดูกลมกลืนกับธรรมชาติ และอาคารบ้านเรือนของเมืองยูฟูอินได้อย่างมาก โดยสองฝากฝั่งถนนเต็มไปด้วยร้านค้าขายของฝากของที่ระลึก ร้านอาหารและคาเฟ่มากมาย ซึ่งแต่ละร้านก็มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามแตกต่างกันไป
นอกจากเบปปุแล้วก็ยังมียูฟูอินครับที่เดินทางจากโออิตะไม่ไกลมากก็นั่งรถไฟประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ก็ค่ารถไฟประมาณ940เยนครับก็ไม่แพงมากแล้วก็ที่นั่นก็มี สถานที่ ให้พักแล้วก็ที่ช้อปปิ้งนิดๆหน่อยๆอะไรครับสำหรับคนที่ อยากไปนอนพักผ่อนแช่ออนเซ็นแล้วก็ตื่นมามีช้อปปิ้งมีของกินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีนกฮูกผมไปที่ผมไปมามีดูสถานที่ชมนกฮูกอะไรอย่างเงี้ยก็เป็น อีกเมืองหนึ่งที่น่าไปที่แนะนำให้ไปครับถ้าคนมีเวลาศึกษาการเดินทางดีผมว่า ยูฟูอินแล้วก็นั่งรถไฟแบบ รถไฟที่มีอาหารเสิร์ฟบนเครื่อง บนตัวรถไฟผมว่า น่าจะเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่แนะนำให้ไปครับนักท่องเที่ยวไปเยอะมากครับบางทีผมไปรอบที่แล้วผมไปยังเจอคนไทยไปเที่ยวกลุ่มหนึ่งเลยก็มีครับก็แต่ผมได้ไปนอนคืนหนึ่ง ก็ชอบรู้สึกชอบมันมี ออนเซ็นให้แช่แล้วก็บรรยากาศโรงแรมที่นอนถือว่าน่าพักหลายโรงแรมเลยแถวๆนั้น
และนี่คือทั้งหมดของเมืองเล็กๆ ทางตอนเหนือของเกาะคิวชูประเทศญี่ปุ่นอย่างโออิตะ หากคุณมีโอกาสอย่าพลาดที่จะไปสัมผัสเมืองอันสวยงามแห่งนี้ และร่วมเชียร์นักฟุตบอลชาวไทยอย่างนิว ฐิติพันธ์ พ่วงจันทร์ เจ้านิวและชาวเมืองโออิตะยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่ครับ